สวัสดีครับ เราอยู่กับ Honda CRV g4 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ หน้าจอ10นิ้วสวยๆนะครับ ไม่มีล้ำนะครับ control พวงมาลัยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนนี้เราเล่น 2 จอให้ท่านดูนะครับ ดู Google Map ดู YouTube ไปด้วยนะครับ ดูความเร็วนะครับ Google Map ไปนะครับ ตัวนี้มี 5G Wi-Fi นะครับผม ใส่ซิมการ์ดได้ด้วยนะครับผม CPU 2 ตัว 8 core ครับผม เร็วแรงแน่นอนนะครับ ไม่มีสะดุด ลองชมคลิปได้เลยครับ ไม่มีตัดต่อนะครับ เพราะขี้เกียจ เดี๋ยวให้ชมเลยนะครับ ว่าเร็วขนาดไหน นี่ครับ ได้ไปเลยครับ 2 จอก็จิ้มตรงนี้นะครับ 1 จอ 2 จอตัวนี้นะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ เล่นลื่นไหลแน่นอนนะครับนี่ครับ กล้องถอยนะครับ กล้องถอยเดิมติดรถนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ชัดเจนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับผม ตัวนี้ระบบ CAN bus เราตรงรุ่นนะครับ Make in Thailand ครับ เดี๋ยวจะให้ดูฟังก์ชันการใช้งานของเสียงนะครับ ตัวเดียวเนี่ยครับจอเดียวก็ลูบแค่นี้เสร็จแล้วครับ ขับรถไปยางตาปิดจอได้นะครับ แต่อีกทีนึงก็ติดแล้วครับผม กลับบ้านนะครับ ดูตัวนี้ครับ Equalizer ปรับเสียงต่างๆ surround จุดตกของเสียงได้หมดเลยนะครับ เล่นไฟล์เพลงได้ทุกอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ดูความสวยงามเรียบร้อยนะครับ ไม่ล้นไม่ยื่นนะครับ ขอบคุณมากครับผม Honda ต้องที่เรานะครับ เต๋าช็อปอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สวัสดีครับ